ถ้าเราอยู่เฉย เราอาจจะบ้านะคะ เหมือนอ่าเหมือนเขาชักจิตรบดวงจิต เหมือนเขากัดกร่อนนะคะ เหมือนเขาทำร้ายเราทุกอย่าง เวลาเราว่าง เราก็ออกกำลังกายนะคะ แต่สำหรับดิฉันแล้วนะคะ การทำงานก็คือการออกกำลังกาย โลกเปลี่ยนไปแล้ว เงินทองหายาก ได้นิดได้หน่อยก็ทำนะคะ ไปทำงานนะคะทุกวันนะคะ ไปทำงานทุกวันนะคะ คือ work for cry clears นะคะ work for don't be serious work for don't think too much นะคะ ทำงานเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องคิดเยอะ คืองานที่ออกแรงนะคะ คืองานที่ว่าจับปุ๊บรู้หน้าที่นะคะ ถ้าเราไม่รู้เราถาม แล้วเราทำปุ๊บออกกำลังกายเราขุดเราอะไรอย่างเงี้ย ร่างกายมันก็จะแข็งแรงนะคะ นะคะ มันก็จะขึ้นนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นกล้ามนะคะ นะคะ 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 มันจะขึ้นเป็นกล้าม คือถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะชักจิตเราหลงป่า เหมือนเราเกิดมาไม่เคย เอ่อ เก็บดอกกาหลง ไปถวายหิ้งบูชานะคะ เพื่อให้กาหลงได้ถอดมนต์ กาหลง สะกดดีๆนะคะ กาหลง กาหลงนะคะ ถ้ากล้ามอบให้หิ้งใดนะคะ กาหลงจะทำการไปใส่บาตรไปทำบุญ แล้วเราก็จะรู้ว่าทางไหนเราควรไปนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะกลั่นแกล้งกันหนักมากเลยนะคะ การหากินตามที่สาธารณะ เบียดเบียนกันแบบไม่ให้หากินที่สาธารณะ แล้วก็มีเคลมบังคับให้เข้ารั้วเข้าสวน บังคับให้ไปปล้นไปจี้ไปลักขโมย เพื่อที่ตำรวจจะได้งานโน่นดูสิคะ ดูข้างบน ดูกล้องแอปพลิเคชัน และกล้องดาวเทียมสิคะ ส่องได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ มีอินฟราเรดด้วยนะคะ นะคะ แล้วก็ไม่ต้องเถียงกันว่าใครจะเป็นสายตำรวจหรือสายทหาร แม่มาบอกเอาบุญหรอกนะ I love you.
เรื่องสังขารนะคะ ก็มันไม่มีอะไรมากนะคะ มันไม่มีอะไรมาก มองให้เป็นวัตถุสิจ๊ะ วัตถุที่ไม่ควรแตะจ้ะ หยุดทำร้ายหญิงไทยสักทีนะคะ ทุกประเทศนั่นแหละ นะคะ ฉันรักพวกคุณเท่ากัน นะ